วันนี้คุณพ่ออาบน้ำให้น้องเชอค่ะก็แต่งตัวสวยเพราะเราจะออกไปเที่ยวกันไปอาบน้ำแป๊บเดียวกลับมาน้องเชอง่วงนอนมากก็เลยเอาน้องนอนก่อนให้น้องนอนก่อนก็ได้ค่ะไม่รีบก่อนไม่ยอมนอนเปลนะคะ
แล้ว แม่ เดี๋ยว แต่
ตอนนี้ยอมแล้วระหว่างที่รอน้องเชอตื่นแม่จำได้ว่าพ่อสั่งกล้องวงจรปิดมานานแล้วแต่ยังไม่มีเวลาไปติดเลยเป็นกล้องวงจรปิดไร้สายค่ะแบบนี้อยากได้มานานแล้วยี่ห้อ
แล้ว แต่ เป็น ยี่
Arenti GO1 ว่าจะลงไปแต่ไม่มีใครเฝ้าน้องเชอนะคะก็เลยจะเอากล้องวงจรปิดมาตั้งใส่ขาตั้งกล้องไว้ก่อนโหลดแอปมาแล้วก็เชื่อมต่อกับแอป
วัน ก็ โหลด
แล้วก็เอาไว้ดูน้องเชอตอนทำงานค่ะแค่นี้ก็ไม่ต้องนั่งเฝ้าลูกแล้วแล้วพ่อกับแม่ก็ไปทำงานได้
แค่ ปะ
พอลงมาถึงก็เล็งดูนะว่าจะติดตรงไหนดีลองไปติดใส่ข้างบ้านดูนะคะ
ลอง
ตรงนี้ดีไหมเอ่ยนี่นะคะ
นี่
ตัวกล้องยังไม่ได้เอาลงมาติดอุปกรณ์ไปก่อนตรงนี้ดีไหมเอ่ยแต่ว่ามันติดไม่ได้เราไม่อยากเจาะกำแพงพอดีตรงนี้มีเสาไม้พอดีก็เลยจะมาติดใส่ตรงนี้ค่ะไม่ต้องเจาะกำแพงเอาไขควงหมุนใส่เลยดีหน้าบ้านไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยที่บ้านก็มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็ลูกเล็กที่ต้องดูแลเป็นต้องมีกล้องวงจรปิดติดหน้าบ้านไว้สักตัวค่ะ
ตรง เนาะ ก็ พอ ก็ ที่ จำ
อันนี้เราก็เปลี่ยนใจมาติดมุมนี้นะคะ ให้คุณสามีมาช่วยระหว่างที่เราทำงานอยู่เราก็มาเปิดดูลูกนะคะ
ขัน
ว่าน้องร้องหรือเปล่า
ยังนอนหลับปุ้ยสบายเลยค่ะ
แล้วนี่น้องด็อกของใครก็ไม่รู้นะคะ เดินมาหน้าบ้านของเรา 4-5 วันแล้วค่ะ
นี่
เราก็ติดอุปกรณ์เข้าไปที่เสาเรียบร้อยจากนั้นก็จะมาหมุนอุปกรณ์เข้าไปค่ะ
แล้ว
รู้ไหมคะว่าความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญที่ทุกๆ บ้านควรมีเลยต้องเป็นมุมอับสายตาตามมุมบ้านยิ่งต้องระวังดีๆนั้นเราจึงมีตัวช่วยอย่างกล้องวงจรปิดสามารถจับความเคลื่อนไหวได้ตลอด
ยิ่ง ดัง ที่
24 ชั่วโมงนี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอน
แล้วก็ขึ้นมาหาลูกยังไม่ตื่นเลยค่ะ
ลูก
เดี๋ยวจะมาเอากล้องออกไปดีกว่า เดี๋ยวรอน้องอีกหน่อยนะคะ
เดี๋ยว
ระหว่างนั้นเราก็จะมาดูหนังสวีทกันสักหน่อยตอนลูกหลับผ่านไป
ส ค่ะ
2 ชั่วโมงค่ะน้องเชอก็ตื่นเราก็พร้อมจะไปเที่ยวได้
เรา
และเราก็จะเอากล้องลงไปติดด้วยนะคะแบบติดง่ายมากเป็นกล้องวงจรปิดไร้สายด้วยแล้วยิ่งสะดวกต่อการใช้งานเลยค่ะ
ได้ คือ ยิ่งเป็น
และกล้องวงจรมีมาตรฐานกันน้ำระดับ
ค่ะ
IP6 ใช้งานปลอดภัยในทุกสภาพอากาศก็ติดข้างๆบ้านเลยนะคะ
5 นี่ก็
จะได้เห็นแบบทั่วถึงเลยเราก็ลองดูว่าเราโอเคไหมเราไม่โอเคค่ะ
ติดใส่
เราก็เลยจะหมุนอีกด้านหนึ่งจะหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนไปทางไหนก็ได้
เนาะ
แล้วก็มาดูกันค่ะนี่ชัดเลยค่ะทุกคนพอกล้องมีความละเอียดสูง
ได้ นี่
1080p
ติด
กล้องเสร็จแล้วก็ได้เวลาไปเที่ยวแล้วค่ะวันนี้พ่อกับแม่จะพาน้องเชอไปทะเลรถจากบ้านไปถึงทะเลก็ประมาณเกือบชั่วโมงน้องเชอชอบออกไปเที่ยวค่ะแม่ก็เดาไปงั้นว่าเวลาออกไปเที่ยวก็อารมณ์ดีไม่ค่อยงอแงนะคะ
วัด ขับ น้อง เพราะงั้นแหละ
แต่ว่าหลับตลอดทางหรือเปล่าฮึว่าแม่พามาเที่ยวถึงแล้วค่ะลูกตื่นสำหรับน้องเชอขอแค่ไม่หิวนมให้น้องร้อน
รู้ สำหรับ ไม่ให้
แค่นี้น้องก็ไม่งี่เง่าแล้วค่ะกินให้อิ่มมีพัดลมเปิดใส่ในรถเพื่อให้น้องเย็นสบายตลอดเวลาแค่นี้น้องก็ไม่งี่เง่าไม่งอแงไม่ร้องไห้เลยถ้าเป็นอย่างนี้แม่ค่อยพาออกไปเที่ยวบ่อยๆนะคะ
กิน เข็น ค่ะ
ไปบ่อยก็ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณย่าเป็นห่วงจอดรถไว้ข้างนอกแล้วเราก็กำลังจะเดินไปทะเลค่ะแต่ว่าใกล้จะมืดแล้วอะเข้าไปประมาณ
เรา แต่ เดิน
5 กิโลเลยคงจะไม่ถึงทะเลแน่เลยต้องขี่จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เข้าไปค่ะรถใหญ่เข้าไม่ถึงเป็นไรค่ะ
ต้อง ไม่
ถ้าเข้าไม่ถึงวันหน้าค่อยมาใหม่ระหว่างทางก็นั่งพักสักหน่อยมีพี่ขนส่งโทรมาว่าจะมาส่งของลองเช็คดูนะคะว่ามาหรือยังอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราติดไปนะคะความชัดบันทึกการเคลื่อนไหวตลอด
เรา กี่ อัน มี
24 ชั่วโมงบันทึกเสียงได้อย่างชัดเจนสามารถสั่งงานผ่านเสียงได้เมื่อกี้แม่เดินเข้าไปแล้วนะคะ
และ ส เมื่อ
แล้วก็เรียกแม่ออกแม่บอกว่ามีคนมาส่งของ
มา และ
แล้วเราก็เดินไม่ถึงทะเลค่ะ ใกล้จะมืดเราก็เลยพาลูกกลับวันหน้าค่อยมาไวกว่านี้และนี่ก็เป็นภาพตอนกลางคืนของกล้องวงจรปิดมีความคมชัดอย่างกับกลางวันเนี่ยถ้ารู้ว่ามีกล้องวงจรปิดไร้สายดีๆแบบนี้คงซื้อมาใช้ตั้งนานแล้ว
เดี๋ยว เนาะ ปิด